เปิดคำทำนายราศีตุล ขอเตือนท่านก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ให้ท่านระมัดระวัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านครับคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแก้ไข ให้ชาวราศีตุลนั้นได้มีการดำเนินชีวิตอย่างราบรื่น ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้น หากเรารู้เท่าทันเราก็สามารถหาวิธีหลีกเลี่ยงได้ หาวิธีแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีแต่สำหรับเรื่องราวที่จะมาเตือนก็ขอให้ท่านนั้นอย่ากังวล อย่าวิตกไปเลยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน สามารถเกิดขึ้นได้แทบจะทุกช่วงเวลา แต่เรื่องที่จะมาเตือนชาวราศีตุลนั้น ถือว่าในช่วงปลายของเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอหรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นกับท่านนั้นมากกว่าปกติและท่านก็ควรที่จะหาวิธีหลีกเลี่ยง หาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้ปัญหานี้เข้ามา ทำให้ช่วงเวลาดีๆของท่านนั้นสะดุดหรือเกิดปัญหาได้ซึ่งถือว่าชาวราศีตุลก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้จะมีสามเรื่องราวด้วยกันที่ถือว่ามีเกณฑ์เข้าใกล้ตัวท่านมากที่สุดมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นมากที่สุดทีเดียว แต่ชาวราศีตุลนั้นก็ใช้ชีวิตทั่วไปอย่างปกติไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องกังวลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสามารถควบคุมได้ด้วยมือของชาวราศีตุลนั่นเอง เรื่องที่หนึ่งชาวราศีตุลในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับปัญหาคนไกลจะนำพาความเดือดร้อนให้ท่าน สำหรับในข้อนี้ชาวราศีตุลขอให้ท่านระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นญาติที่ห่างไกลหรือแม้แต่คนรู้จักที่เคยสนิทสนมในช่วงถัดจากนี้ไปมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมามีบทบาทในชีวิตของท่านอีกครั้งสำหรับชาวราศีตุลในปลายเดือนนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์จะพบเจอคนที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติเพื่อนฝูงก็ดีหรือแม้แต่คนที่ท่านเคยให้ความเคารพนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องราวที่ท่านจะพบเจอก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น เรื่องผลประโยชน์ต่างๆหรือแม้แต่การขอหยิบยืมเงิน การขอให้ท่านนั้นเข้าไปค้ำประกัน หรือแม้แต่เขามาขอยืมหลักทรัพย์ของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับญาติบางคนหรือแม้แต่เพื่อนฝูงบางคนบางกลุ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ ที่เคยช่วยเหลือกันมา เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาทุกครั้ง ก็ขอให้ท่านนั้นอย่าลืมช่วยเขาล่ะ เข้าไปช่วยเขา เป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ เพราะถือว่าเคยช่วยเหลือ เคยค้ำจุนกันมาก่อน แต่สำหรับญาติบางคน เพื่อนบางคนบางกลุ่ม ที่ห่างเหินกันแบบจริงๆ ไม่มีเรื่องเดือดร้อนก็ไม่ทักมาหา ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ กลุ่มนี้ให้ดี มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเสียเปรียบ มีเกณฑ์ที่ท่านจะตกเป็นรอง หากมีความจำเป็นจริงๆ ที่ท่านปฏิเสธไม่ได้ ทุกการช่วยเหลือของท่านนั้น ควรที่จะทำสัญญา ควรที่จะลงลายลักษณ์อักษร เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวง เพื่อป้องกันการถูกคดโกง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอให้ท่านเซฟตัวเองให้ดี ระมัดระวังปัญหาที่จะตามมาได้ เรื่องที่สองที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคม และมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลนั่นก็คือ ท่านต้องระมัดระวังปลายเดือนสิงหาคมนี้ ดวงของท่านจะมีปัญหากับคนใกล้ตัว ระมัดระวังให้ดี สำหรับในข้อนี้ ชาวราศีตุลขอให้ท่านให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย การใช้ชีวิตประจำวันของท่าน ให้ระมัดระวัง มีสติ และมีความรอบคอบให้ดี ท่านต้องระวังการผิดอกผิดใจ การทะเลาะกัน มีปากเสียงกับคนในครอบครัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน พี่ป้าน้าอา ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้จะเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างทำให้เกิดปัญหาได้ ท่านต้องระมัดระวังการเข้าใจผิด หากมีปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆ ควรที่จะพูดคุยหาสาเหตุหาต้นตอ แต่ทุกครั้งในการพูดคุย ท่านควรที่จะใช้เหตุผล ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ให้ดี จะทำให้เกิดปัญหาลุกลามบานปลาย กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ขอให้ท่านระมัดระวังและชาวราศีตุล ท่านควรที่จะให้ความสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ ท่านต้องระวังปัญหาเพื่อนบ้านให้ดี ในช่วงปลายเดือนนี้ เรื่องเก่าๆ ปัญหาที่เคยเงียบหายกันไปนาน ปัญหาเหล่านั้นจะหวนกลับมาปะทุขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ ท่านต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นแนวเขตรั้ว การลุกล้ำแนวเขตต่างๆหรือ การที่ไม่มีความเกรงอกเกรงใจของเพื่อนบ้านการที่ท่านนั้นต้องพบเจอปัญหาเหล่านี้อยู่เป็นประจำ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ท่านรู้สึกเหมือนว่าจะไม่ทนแล้วระวังจะมีการกระทบกระทั่ง จะมีการโต้เถียงหรือหนักไปกว่านั้นระวังการลงไม้ลงมือหรือการใช้ความรุนแรงให้ดี ทุกครั้งที่มีการแก้ไขปัญหาการพูดไกล่เกลี่ย ควรจะมีคนกลาง คนที่ท่านนั้นให้ความเคารพนับถือเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเข้าไปเป็นพยาน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวกับความรีบร้อน ความวู่วามขอให้ท่านระมัดระวังและให้ความสำคัญอย่าประมาทเด็ดขาด เรื่องที่สามที่ชาวราศีตุลมีเกณฑ์จะพบเจอในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ชาวราศีตุลขอให้ท่านระมัดระวังดูแลสุขภาพของท่านให้ดี ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ท่านต้องระวังการล้มป่วยการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน หากท่านใดที่อยู่ในกลุ่มมีโรคประจำตัว ก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษ ท่านต้องระมัดระวังโรคประจำตัวของท่านจะกำเริบท่านควรที่จะไปพบแพทย์ตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดหรือแม้แต่ท่านควรที่จะตรวจดูอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นดูแลสุขภาพในช่วงนี้ให้ดี และชาวราศีตุลบางท่านที่ต้องทำงานอยู่ในจุดที่อันตราย ไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือที่สูง ท่านควรที่จะใช้อุปกรณ์ safety ทุกๆครั้ง ในการทำงาน ไม่ว่าท่านจะเข้าไปทำงานเพียงใช้ระยะเวลาไม่นานไม่กี่นาทีก็ขอให้ท่านอย่าชะล่าใจ อย่าประมาทเด็ดขาด อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาขอให้ท่านป้องกันใช้อุปกรณ์ safety ทุกครั้งและสิ่งที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามนั่นก็คือ สัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของตนเองสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านหรือแม้แต่แมลงมีพิษต่างๆในตอนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอมีเกณฑ์ที่ท่านจะเกิดอันตรายจากแมลงหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆได้ ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและการเดินทางสัญจรสถานที่ต่างๆที่อันตราย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่รกทึบมืดขอให้ท่านหลีกเลี่ยงไปก่อน ระมัดระวังการที่ท่านจะต้องพบเจอสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์แมลงมีพิษ ไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเกี้ยวขอ ให้ท่านระมัดระวังให้ดีในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน จะพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้เช่นกัน ก็ขอให้ท่าน เพิ่มความระมัดระวังอีกสักนิดนึง สามเรื่องราวนี้ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นำมาตักนำมาเตือนให้ท่านระมัดระวังในการใช้ชีวิต ก็ขอให้ท่านดำเนินชีวิตไปแบบปกติ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส ทุกสิ่งทุกอย่างหากเกิดขึ้นมาแล้ว ก็หาวิธีป้องกัน หาวิธีแก้ไข แต่ปัญหาทั้งสามเรื่องนี้ ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านมากที่สุด และสำหรับชาวราศีตุลท่านใด ที่ต้องการเสริมดวงชะตา สะเดาะเคราะห์ แก้เคล็ด ให้อะไรอะไรดีขึ้น ท่านสามารถทำด้วยตนเองเพียงสองข้อ ข้อที่หนึ่ง ชาวราศีตุล ท่านควรที่จะไปปิดทอง ไปไหว้พระ ไปไหว้สักการะ ไปกราบอาราธนาองค์พระปาง ประจำวันเกิดของท่าน ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวง เป็นการแก้เคล็ด เป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมไปในตัว หลายสิ่งหลายอย่างก็จะดีขึ้น ข้อที่สอง ชาวราศีตุล ท่านควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระ บทสวดนั้นควรจะเป็นบทสวดอิติปิโส และท่านควรที่จะกรวดน้ำ บทสวดนั้นก็คือบทสวดอิมินาบทสวดใหญ่ ซึ่งถือว่าจะสร้างความเป็นสิริมงคลกับท่านยิ่งนัก หลายสิ่งหลายอย่างที่ติดขัดจะทำให้ราบรื่น แก้เคล็ด สะเดาะเคราะห์กรรมนั้นดีนัก การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆ ภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ทุกๆท่านครับ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel ขอนำเรื่องราวดีๆมาเผยแพร่ ให้เป็นธรรมทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ